ท่านผู้ชมที่เคารพครับในขณะที่ทีมข่าวรายการนุชฟลายของเรามาอยู่ที่ตำบลหนองแวงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์สุรเชษฐ์มากรครับ
ครับผมคุณชัยครับสวัสดีครับมาอีกแล้ว
มาด้วย สวนยางก็มาเจอกันไม่ว่าจะเป็นต้นพืชอะไร
วันนี้พยานเต็มเลย
วันนี้เรามา
โอ้โห
ขนเยอะมากวันนี้มากันเต็มหมด
ครับเพราะว่ามาเป็นพยานให้กับต้นยาง
มากันเยอะมาก มาเป็นพยานให้กับต้นยางที่เขากำลังจะเสีย
อ่า
สูญเสียเพราะจะจะละทิ้งแล้วไม่เอาแล้วเลิกใช้เกษตรกรของเราอยู่ตรงนี้ครับอ้าวอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่
จะโละแล้วอ่ะ อ่า
<laughs> โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สำรองแสงลำครับ
สำรองแสงน้ำ
ครับ
ว่าว่าวอีสานรถ
ครับ
ซื้ออย่างครับ
สำรองแสงลำ
บ้าน
บ้านศรีสยาด
ครับ ตำบล
ตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์
ประเทศ
กับประเทศไทย
<laughs> ยืนยันว่าอยู่ประเทศไทยเพราะว่าที่เห็นด้านหลังเราไปนู่นก็คือประเทศ
ประเทศเขมร
ใกล้ๆกันนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเนี่ยพร้อมกับผู้แนะนำให้เกษตรกรนะครับคุณพี่ได้รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์คนที่แนะนำคือ
คุณจลัด
ครับ
ครับผมจรัสเมฆชุ่มครับ อยู่ร้านจรัสมอเตอร์ละหารทรายครับอยู่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นี่
เขาเรียกว่าจลัดรักทุกคน
จรัสรักทุกคนใครมาหาจรัสโทรหาจรัสจรัสรักทุกคนและนับแนะนำของดีๆให้ด้วยทุกคนเลยเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวให้เราแนะนำสั้นๆครับเชิญฮะ ชื่อฮะนามสกุลด้วยเร็วๆฮะ
นายสมเด็จเรืองไพศาลครับผม
ครับผมครับอ่า
สมเจตครับผม
คุณสมเจตครับนะฮะคุณพี่
ผมสุตาเพลารัมครับ
ข่าวตะวุฒินะฮะครับคุณพี่ครับ
สนองยอดนางรองค่ะ
คุณสนองยอดดังรองคุณพี่ครับ
ชื่อมาช่วยครับผม
คุณบุญช่วยครับครบเลย
อืมพยานเยอะวันนี้พยานเยอะมาก
พยานเยอะ วันนี้เราขนพยานมาให้เห็นกันจะจะเห็นกันให้ชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้คือสวนยางพาราของคุณพี่ มีกันมากี่ต้นเนี่ย
ทั้งหมดพันกว่าต้นครับ
พันกว่าต้นอายุของต้นยางที่เห็นนี่เท่าไหร่เอ่ย
โอ้อายุอายุ
ยี่สิบห้าปีแล้วครับ
ยี่สิบห้า
เบญจเพสพอดีเลย เบญจเพสพอดีเลยปกติอายุยี่สิบห้านี่ยังกรีดยางได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้อยู่นะแต่ได้เยอะไหม
ครับ ก็แต่ก่อนก็ไม่เยอะหรอกครับ
มันเป็นไง
มัน
มันมีปัญหาอะไรครับ
มันมีปัญหาหน้ายางตายครับ
หน้ายางหน้ายางคือ
อ๋อหน้ายางตายแล้วก็มันมันแข็งไหม
ตายแห้ง ครับแข็ง
อืม
โอ้
หน้ายางตายก็
แล้วแล้วน้ำยางออกดีไหมครับเมื่อก่อนเนี้ย
ก็แต่ก่อนก็ไม่ออกเท่าไหร่หรอกครับ
เหรอ
อืม
ครับ
โอ้โห
นี่ ในความคิดของคุณพี่ถ้ามันกรีดไม่ได้หน้ายางก็แข็งนี่กะโละทิ้งปลูกใหม่แล้วว่างั้น
ครับ
แต่เขาบอกว่าต้นยางนี่จะกรีดได้จนถึงอายุสามสิบปีไหมครับ
กะอย่างนั้นเลย
แถวนี้ไม่ได้หรอกครับ
เหรอ
ครับ
อืม
หน้ายางมันแห้ง
อ๋อนี่คือปัญหาเลย
หน้ายางมันแห้ง นี่คือปัญหาแต่ว่าต้นยางเนี่ยมันยังมียางเขายังผลิตอยู่แต่ว่ามันกรีดไม่ได้เพราะหน้ายางก็คือผิว
แข็ง
ผิวของเขามันแข็งนะครับคุณพี่เขาบอกว่าการแก้ไขปัญหาของเขาทำมาทุกวิถีทางแล้ว
ครับ
ออกแรงเยอะไหมครับหน้ายางแข็งอะ
หน้ายางแข็งออกแรงเยอะครับ
มีดมีดเป็นไง
เมียก็ไม่เข้า
มีดไม่เข้าแล้วก็ต้องฝนบ่อยใช่ไหม
ครับ ครับฝนบ่อย
แล้วมีดหักไหม
นะ
ก็หักเดือยมันหักบ่อย
เหรอ
กรีดจน
เดี๋ยวนะ
เพราะมันมันมันกด
มีดหักเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ในมือนี่ของใหม่ป่ะ
แรงอ่ะแรง ครับอันนี้ก็ของใหม่ครับ
ซื้อมาใหม่เลยนะ
ครับซื้อมาใหม่เลย
โอ้นะซื้อของใหม่บังเอิญว่าได้ของดีสิพี่ตลาดแกแนะนำให้รู้จักกับ
นุชนุชฟลาย
นุชฟอร์ไลฟ์สูตรสองนี่แหละครับ
เนี่ยนะ
อ๋อ
แต่แรก
นี่นะสูตรนี้
เหรอใช้ขวด
ครับ
เลยนะ
นี้ไหมจำขวดได้ไหม
ครับ
โอ้โ
ครับ
จำ
ห
แต่แรกผมก็ไม่เชื่อครับ <laughs> ท่านบอก
ขวดได้นะ อ๋อทำไมไม่เชื่อเขาล่ะ
หลายครั้งแล้วผมไม่เอาผมบอกผมลองมาหมดแล้ว
เคยรำคาญ
ลองมาทุกยี่ห้อแล้ว
ครับ
ใช้เพราะความรำคาญเนี่ย
ลอง
ครับผมไม่ไม่ค่อยอยากจะใช้ครับผมไม่เชื่อ
เออเหรอโอ้โห
ลองมาเยอะ
ครับ
แพงๆก็ใช้หมดแล้ว
เออแพงๆก็ใช้อะนะไอ้ขวดแพงๆอะนะ
ครับ ครับ
ใช้แล้วด้วยนะ
ครับ
นะ ปรากฏว่าเขาใช้แล้วทำไมถึงใช้
ก็ <laughs> เห็น เพิ่นแนะนำว่าเออใส่แล้วดีอย่างสี่นะผมก็ลองลองเอามาเบิ่งนะ
อ่า
อืม
ลองมาใส่เบิ่ง
เอามาเบิ่งอย่างเดียวเหรอ
พอดีก็ไม่เอามาลองมาใส่แล้วก็บดีกรีดไปมันก็
เอามาฉีดดู ฉีดตามลำต้นหรือเปล่า
นี่นะ ครับฉีดใส่ลำต้นแล้วก็เงาต้นครับ
เหรอฮะ
รอบต้นเลย
สิทธิ์
อ๋อ
แล้วแล้วเปลือกมันสีนิ่มกว่าแต่ก่อนอยู่ครับ
สิทธิ์ โอ
อ๋อเหรอนี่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 ฉีดกี่ครั้งเนี่ย
้ นี่
ครั้งเดียวเองของผม
ครั้งเดียวเอง
ครับ <laughs> ของผมยี่สิบลิตรต่อ
ส่วนผสมส่วนผสมเท่าไหร่
สิบซีซี
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าต้นยางมันแข็งมันแก่นะ
ต้นมันแก่แล้วเนาะ
ครับเพราะว่าเพราะว่ามันจะมันจะต้องไปปรับสภาพก่อนในช่วงแรกต้องใช้เข้มข้น
ต้นยางแก่ เหรอฮะเออนี่ ถ้าอยากจะรู้ต้องถามคุณชัยดูฉีดเข้าต้นลำต้นนี้ได้เหรอ
ได้ครับฉีดให้เริ่มต้นได้เลย
ได้ บาง
นี่
ก็คือทั้งลำต้นเลย
ได้เลยนะ
ครับ
แฟน
ปกติเราต้องฉีดทางใบก็ฉีดไม่สูงหรอก
เราสิทธิ์ไม่ถึง
ไม่ถึง ไม่ถึงเดี๋ยวเราจะให้คุณพี่นะครับได้ทำการกรีดยางขั้นแรกผมให้คุณพี่พี่ไปกรีดตรงนู้นให้ผมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวลองลองให้ให้คุณพี่เขาชี้ลักษณะของหน้ายางแข็งก่อน
ไปดูนะครับว่าต้นยางในเนี่ยอันต้นนี้ต้นนี้หรือเปล่า
หน้ายางแข็งมันเป็นยังไงครับพี่ลองลองชี้ให้ดูดิ
ไหนไหนอย่างนี้แข็งไหม
นี่เนี่ย
หน้ายางแข็งอ่ะ
ตัวนี้ก็แข็ง
เนี่ยเหรอ
ครับแข็งจนมันมันบังคับ
เนี่ยครับเนี่ยครับหน้ายางจะแข็งเป็นแบบนี้นะ
แข็งไหม
ครับมันขับมีดไม่อยู่
โอ้ไหนพี่พี่ลองลองเอามีดไปขูดขูดหน่อยดิ ไหนลองขูดขูดดิมันไหวไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย
พูดไม่ได้
มันแข็งไหม
มันแข็ง
ขูดด้วยโอ้โห
อืมแข็งใช่ไหม
แต่ทุกวันนี้ผมก็ฉีด
แข้งนี่นะ
อ๋
แข็ง
หน้าเดิม
มันแข็ง
อืมคุณใจลอง
อ
มันบังคับ
ขบดูสิ
อันนี้พอพอเราใช้น้ำยาตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามัน มันบังคับได้อะมีดนี่เราบังคับได้
อ๋อเหรอ
อ๋
อ๋อมือเขาสามารถที่จะ
ถ้ามันแข็งบังคับไม่ได้
อ
control ในการที่จะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องออกแรงมาก
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้
เอาละอ่ะคุณพี่ลองกรีดต้นนี้ให้ดูเป็น sample หน่อยอ่า
ลองกรีดที่ลองกรีดที่เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
อ่า อ่า ทีมงานช่วยคุณพี่ก็ขึ้นกับเอวหน่อยฮะ <laughs> เอาเอาไม่ต้องกรีดเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูด้วย
เสียงเสียงแจ๊ด
ฟังเสียงฟังเสียง
โอ้โหเนี่ยนิ่มกิ๊บเลยเนี่ยเสียงอ่ะ
โอ้โหนิ่มไหมคุณพี่นิ่มไหม
ครับนิ่ม
นิ่มไหมนิ่มไหม
ครับ
ชอบนิ่มๆนะ
ครับ
อืมนะ
โอ้น้ำยางออกด้วยนั่น
น้ำยางออกไหม น้ำยางออกไหมฮะ
อ๋อ
นี่ต้นยี่สิบห้าปีเบญจเพสฮะนี่คือวัยปลายมือแล้ว
โอ้โห
ตามจริงเขากรีดกลางคืนอันนี้กลางวัน
นี่นี่น้ำยางไหลเลยครับพี่
เหรอฮะ
เนี่ย
กลางวันกลางวันยังไหล
เออกลางวันไหลนะปกติก็ต้องกรีดกันเช้ามืดน้ำยางจะไหลดีแต่นี่กลางวันแดดโล่งโจ้งเลยยังเห็นน่ะ
เนี่ย
อันนี้ ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์อันนี้หน้าหน้าที่สองแล้วเด้อนี่
ถ้าบ่เจอมันเจอแต่ในมือจริงเกมยืนนานโมเมหลายสิบปีมีมาดาที่คงไว้ประยุกต์ใช้ในตำรามาสวนเสียหากันเถิดนะ
สามวัน
มันก็
สามวันรับหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนาะ
โอ้กันมันออกก็สี่มือหกมือยังสี่ก็สิได้อยู่ หกมือหกมือนี่ก็ได้ได้อยู่ประมาณ สองหมื่นบางที่ก็คันราคายางมันที่ไหนก็สามหมื่น
สองหมื่น คุณชัยทำตาเบิกโพลงเลย
สามวันสี่วันนะครับอยู่ประมาณสามสิบหมื่นถ้าราคาดีก็สามหมื่น
โอ้โหทำตาเบิกโพลงไปที่ไม่
และ
โอ้
ขึ้น
และถ้าน้ำยางข้นแบบเนี้ยมันจะได้เพิ่มไหม
ราคาดีไหม
น้ำหนักได้ครับ เพราะว่าเขาก็เขาก็จะมาจับดู
อ๋อ
ถ้ามันนิ่มเขาก็ราคามันก็ถูกหน่อย
อ๋อ
ถ้ามันแข็งแข็งก็ราคาก็ดี
โอ้โห
น้ำหนักก็ดีถ้าพวกแข็งแข็ง
ครับ
แกะออกมามันจะกระดอนออกมาเลย
อ๋อ
มันเด้งได้มันเด้งได้มันเป็นยาง
มันเป็นสปริงนะ
ไม่ใช่สปริง
จะดู
ถามว่าประทับใจไหม
ครับประทับใจครับ
ลองหนุนท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านคุณพี่ครับ คุณพี่ลองบอกเขาหน่อยว่าใช้นุชฟลายแล้วมันดียังไง
ใช้แล้ว <laughs> รู้สึกว่าหน้ายางจะนิ่มน้ำยางไหลออกสะดวกดี
อ๋อเหรอฮะ
เปลือกนิ่มครับบ่แข็งบ่แข็งคือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่แข็งครับ
นะฮะ
ครับ
น้ำยางออกดีไหมฮะ
ครับออกดีอยู่ครับครับ
เข้มข้นดี
ข้นดี
เหรอฮะความประทับใจเกิดไหมฮะ
เกือบเต็มร้อยแล้วครับ
เต็มร้อยเลยพี่จรัสเรามีอะไรจะบอกฝากท่านผู้ชมไหมฮะ
ก็ขอ ให้ชาวสวนยางทุกคนนะครับ เชื่อนะครับ ว่านุชฟอร์ไลฟ์ดีจริง ๆ ครับ ไม่ได้ว่ามาตกแต่งอะไรเลยนะครับ
อืม
อันนี้ของของจริง ไม่ต้องเราอยากให้ลองใช้ครับ ถ้าเราไม่ลองใช้เราจะไม่รู้เลยครับ
นุชฟอร์ไลฟ์เมียนแต่ละเกียร์บาท